โอ้โห หล่อจังว้าวมาดแมนวู้
อะไรอ่ะ
เบิ้ล ปทุมราชไม่ใช่อะไรหรอก
อันนี้เพลงใหม่เขาหรือว่าร้องเข้า
ไม่ร้
เออสะกิดเพื่อนนิดนึงเพื่อนงง
อ๋อ
องเข้าข่าวจะบอกว่าพ่อรูปหล่อเบิ้ล ปทุมราชคุณผู้ชมค่ะสุดดีใจเลยนะจ๊ะกลับมาร่วมงานกับคู่จิ้น
เขาหล่อ จริง หล่อปะล่ะ
หล่อจ้ะ
ออร่าเด้อ
ยายะ ธัญญ่า อาร์สยามคุณ
อ๋อ
ค่ะ
ผู้ชมเขากลับมาร่วมงานกันกับเพลงใหม่
เขาเคยเป็นคู่จิ้นกันเนาะ
ใช่
ที่มีชื่อว่า
ค่ะ
กาดำ
นี
มาร้องยังไง
่
กา
กาดาดาดำ
เดี๋ยว
กาดำ
ไม่ใช่เนี่ยเพื่อนแต่คนจะแซวเยอะ
จ่าดำปามี่
มันเป็นเพลงหมอลำอินดี้
อ๋อ
เป็นแนวใหม่ธัญญาเขาบอก
ค่ะ
ค่ะงานนี้หนุ่มเบิ้ล ปทุมราชเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่ามีความสุขที่ได้กลับมาร้องเพลงคู่กับธัญญ่าอีกครั้ง
นี่ไง
แม้แบบจะแรปแค่ท่อนท้ายนิดเดียวคุณผู้ชมแต่เสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มไปเลยแถมนะยังเป็นเพลงทำนองอีสานหมอลำที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้ด้วย
กาดำ ค่ะ นี่ ค่ะ
ส่วนเรื่องที่ธัญญ่าเป็นโสดแล้วก็ให้กำลังใจน้องค่ะไม่ว่าอนาคตธัญญ่าจะอยู่ในสถานะไหนนี่ไอพร้อมให้กำลังใจเสมอ
ว้าว
ผลงานเพลงล่าสุดกับน้องธัญญาคือผลงานเพลงอีกาดำครับซึ่งเบิ้ลเองก็ได้มีโอกาสไป featuring เรียกว่า featuring ช่วง ท้ายเพลงดีกว่าเพราะว่าเพลง5นาทีผมมีประมาณ3วิก็นานพอสมควรครับผมว่ามันน่าจะเลยคำว่าคู่จิ้นกลายเป็น เรียกว่าอะไรคู่พี่คู่น้องมากกว่านะตอนในปัจจุบันก็ให้กำลังใจน้องครับก็ขอให้ เจอคนดีๆนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าคนที่ผ่านมาไม่ดีหรือถ้ามีโอกาสได้กลับไปสู่หนทางเดิมที่ดีขึ้นก็ยินดี
อุ้ยเหมือนจะคืนดีกันนะโอ้ไม่รู้
นี่แหละเขาก็เป็นแบบว่าคู่จิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่ความหวังดีส่วนผลงานหนังฮีโร่ต้มแซ่บค่ะที่เบิ้ล
ค่ะ
ปทุมราชเป็นคนควักเงินทำเองเล่นเองนะตอนนี้ปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้วอ๋อ
มีแจ๊ดด้วย เรื่องนี้ไงมีแจ๊ดมีก้องห้วยไร่มีเยอะอะนักแสดง
หน้าก็ตลกแล้วอะ
คือเขาเตรียมเข้าฉายปีหน้านะก็รอติดตามกันด้วย
อ๋อ มาทั้งแก๊ง
ค่ะ
เนาะเบิ้ลเนี่ยการันตีว่าหนังเรื่องนี้พี่รับรองว่าฮาแน่เพราะว่าได้ลูกทุ่งหมอลำคนสนิทมาเล่นแน่นจอนะคะแถมยังคว้านางเอกดังวิกหมอชิดน้องพิงพลอยมาร่วมแจมด้วยรับรองว่าระเบิดเถิดเทิงแน่นอนเอาเป็นว่าเราไปฟังอัปเดตผลงานของหนุ่มเบิ้ลกันนิดนึงค่ะ
ค่ะ มาโดนแกง
ปีหน้ามีแน่นอนครับ2เรื่องครับฮีโร่ต้มแซ่บครับเป็นหนังพีเรียดแล้วก็จะมีอีกหนังเรื่องนึงที่กำลัง วางงานอยู่ครับ
ฮีโร่นี่ที่เราทำเองไหมคะ
ใช่ครับที่เป็นผู้จัดเองด้วยครับ
ที่เอาน้องพิงพลอยไปเล่นแล้วก็ไปแกล้งน้อง
ใช่ครับปีหน้าได้ดูแน่นอนครับต้นปี
ค่ะ
ขอโทษเมื่อกี้ออกสำเนียงไม่ค่อยถูกต้องเป็นฮีโร่ต้มแซ่บ
ค่ะ นี่ไม่ฮีโร่หลายคนเติมเอสหรือเปล่า
อ๋อไม่เสียทีไงแฟนเขาเป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แต่เบิ้ลหล่อนะจ๊ะ